เก่าวะล่ะ
เก่าจริง เก่าจริงอะไรจริง
จะว่าไม่เก่าวะล่ะ
ไม่อยากไม่อยากว่า เดี๋ยวพวกถอยหน้า
เฮ้ย
โอ้ตัวใหญ่กว่าโอ้อีกโอ้ปลายักษ์
ปลายักษ์ใหญ่กว่าหนูอีกว่ะกินข้าวเขานะเดี๋ยวแพ้ปลา
โอ้ยปลาฉลามหูด
ไอ้ปลาจุกนี่คือปลาอะไรวะ
เก๋า
เก่าไง
โอ้เนี่ยเหรอไอ้เก๋า
เดี๋ยวนะ
เก๋าจริงวะล่ะ
ดูไปดูมาชักหิวอ่ะ
เก๋าจริงอ่ะ
ำเออเก่าไง
ไอ้ตัวใหญ่แล้วนะ
เออ
เขากินกันต่ออ่ะ
ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะคนให้ดูนี่ครับเด็กดูปลา
ดูว่าไม่น่าจะแน่น
ถ่ายรูปแชะ
ปลาไดเมเชียนมาเนี่ย
ปลาพยาบาล
ดูใหญ่เลยดูใหญ่เลย
ครับไอ้ยักษ์อยู่โน่น
แอมแล้วข้างบนหัวนี้เราไปไหมอะ
ฮะ
ข้างบนหัวนี้เราไปไหม
นี่ดูดิ นี่
ก็นี่ไงมันลงมาเรื่อยๆ ก็มันเป็นแผน
ไม่ถอยถอยลงไปตรงเนี้ยแล้วมองขึ้นไปข้างบนอ่ะจะไปไหมอ่ะ
ข้างบนนี้ก็คงเป็นไอ้ธงลานข้างหน้าไง
อะไรลูกอะไรลูก พี่โดพี่โด พี่โดทำอะไรน้องโอมโอม
ไม่ทำอะไรเลย
โอมโอม.